สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพาเที่ยวเมือง Strasbourg ประเทศฝรั่งเศสกันนะคะ มันจะเป็นเมืองชายแดนที่อยู่ระหว่างสวิสฝรั่งเศสและก็เยอรมัน เมืองนี้ได้ชื่อว่าเป็นเมืองของสองวัฒนธรรม ก็คือเยอรมันกับฝรั่งเศสผสมกัน เอ่อ มีข้อมูลว่าเมื่อก่อนเนี้ยเมืองเนี้ยเป็นของเยอรมันมาก่อน แต่หลังจากสงครามโลกเมืองนี้ก็กลับไปเป็นของฝรั่งเศส ไฮไลท์สำคัญของที่นี่ที่มาแล้วจะต้องเข้าไปเที่ยวชมให้ได้ก็คือมหาวิหารแห่ง Strasbourg เป็นมหาวิหารแห่งแรกของฝรั่งเศสที่สร้างขึ้นมาในรูปแบบสไตล์โกธิก แล้วก็มีการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกไว้ด้วย วิหารแห่งนี้ใช้เวลาสร้างมากกว่า สี่ร้อย ปี สร้างจากหินทรายชมพูอมแดง ถือเป็นวิหารที่สูงเป็นอันดับ หก ของโลกเลยทีเดียวนะคะนี่ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยประตูทางเข้ามหาวิหารเนี่ยจะมีทั้งหมด สาม ประตู มีรูปปั้นหลายร้อยรูปอยู่รอบตัววิหาร ภายในก็จะตกแต่งอย่างสวยงามนะคะ จะใช้กระจกตกแต่งด้านบน แล้วก็จะมีพิโซนที่สำหรับทำพิธี มีโซนของนาฬิกาดาราศาสตร์นะคะ ลองดูนี่นะคะ เขาจะใช้กระจกเป็นวงกลมขนาดใหญ่ แล้วก็เป็นกระจกสีนะคะ ก็คงน่าจะเหมือนโบสถ์โบสถ์ทั่วๆไป ซึ่งก็จะเป็นสัญลักษณ์ของโบสถ์นี้ ซึ่งเป็นกระจกสีนะคะ ด้านหน้าตรงนั้นก็จะเป็นเหมือนที่ทำพิธี แล้วก็จะเป็นห้องโถงขนาดใหญ่ เขาว่ากันว่าเขาสร้างเนี่ยออกมาออกมาเป็นเหมือนรูปเรือ แต่เราจินตนาการไม่ถึงมั้งดูยังไงก็ไม่เป็นรูปเรือ ลองดูเองเนาะว่าเหมือนรูปเรือไหมที่สำคัญในวิหารเนี้ยนะคะ จะมีนาฬิกาดาราศาสตร์ที่มีอายุมากกว่า ห้าร้อย ปี ซึ่งความพิเศษของนาฬิกานี้ก็คือช่วงเวลาเที่ยงครึ่งเนี่ยจะมีการบอกเวลาที่นานกว่าปกติก็เพราะว่าการเคลื่อนไหวของจักรกลในนาฬิกาเนี่ยมันจะไม่ได้ใช้มอเตอร์ แต่ว่าจะใช้ แสงจากธรรมชาตินะคะ และสามารถบอกเวลาได้ตรงมากๆ มานั่งรอรุ้นอยู่ว่า เมื่อไหร่นาฬิกาจะเดินมาครบตรง เที่ยงหรือตรงเวลาที่เป็นนาฬิกาตรงเวลาครึ่ง มันจะมีตัวตุ๊กตาออกมาแล้วก็ตีเหมือนตีกลองตุ้งตุงตุ้งตุงตื่นเต้นมากนั่งรอลุ้น นะคะวันที่เข้ามานี่รอบแรกกำลังจะดูอยู่เขาไล่ให้ออก เพราะว่าเขากำลังจะทำพิธีอะไรไม่รู้เนี่ยต้องกลับเข้ามารอบสองถึงจะได้ได้ดู แต่ว่า ยอมรับแล้วก็ยอมเชื่อในความสามารถของคนในรุ่นก่อนๆจริงๆว่าทำไมเขาถึงเก่งและก็คิดประดิษฐ์อะไรได้ขนาดนี้ ในมหาวิหารแห่งนี้นะมีบันไดถึง สามร้อยสามสิบสอง ขั้นเพื่อให้ขึ้นไปชมมุมสูง ของ ด้านบนของเมืองตรงนี้ได้นะคะ ในบริเวณรอบๆตรงนี้ก็จะมีร้านอาหาร ร้านค้า ร้านขายของที่ระลึกอยู่มากเลย แต่ในวันที่ไปอ่ะเขายังไม่ได้เปิดให้เข้าชม เนื่องจากช่วงสถานการณ์โควิดเนี่ยเขาก็จะกันคนเยอะ ไม่ค่อยได้ให้คนเข้า ก็เลยไม่ได้ขึ้นไปชมนะคะ เลยลองดูพามาชมด้านนอกของ โบสถ์ตัวนี้นะคะ มหาวิหารตัวนี้ ด้านนอกก็จะเป็นร้านค้า ตรงร้าน ร้านตรงนั้นก็จะเป็นร้านที่เก่าแก่ แล้วก็ เป็นมุมที่ใครๆมาก็ต้องมาถ่ายรูปนะคะ มุมนี้นี่ของที่ระลึกจะเป็นเหมือนรูปไก่ รูปไก่มั้งไม่แน่ใจนะ แต่ว่าเขาก็จะติดป้ายว่าห้ามถ่ายรูป แฮะๆ แอบถ่ายของเขามานะคะ นี้มาชม ด้านนอกของมหาวิหาร ส่วนด้านหลังของมหาวิหารนั้นก็จะมีพระราชวังโรฮัน นะคะ ตั้งอยู่ด้านข้างๆเลย ตอนนี้ปัจจุบันก็จะกลายมาเป็น เหมือน อืม มิวเซียมให้เข้าไปชมนะคะ อันนี้ก็ได้แต่เดินดูด้านนอก แล้วก็ถ่ายรูปแต่ด้านนอกไม่ได้เข้าไปนะคะ แต่ขนาดด้านนอกยังสวยขนาดนี้เลย อันนี้ก็จะเป็น อี พี แรกของ Strasbourg อย่าลืมติดตามต่อไปใน อี พี สอง สาม นะคะ มีที่เที่ยวสวยๆอีกเยอะเลย อีอี แฟนบอกแล้ว เราเข้าใจว่าของที่ระลึกที่มีขายเต็มไปหมดเนี่ย เป็นไก่ แต่แฟนบอกว่าไม่ใช่ไก่ มันคือนกกระสา เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาเชื่อกันว่า เอ่อ นกกระสาเนี่ยเป็นนก ของ เอ่อ เทพธิดาวีนัส ซึ่งจะทำหน้าที่ ถือห่อผ้าไปมอบให้กับครอบครัวที่จะเหมือนมีเด็กเกิดใหม่ ดังนั้นก็คือแสดงถึงความเป็น ความจะมีลูก การจะมีลูก การประสบความเจริญรุ่งเรือง ดังนั้นเขาก็เลย ใช้นกกระสาเป็นสัญลักษณ์ของความเจริญรุ่งเรือง เราก็เข้าใจว่าไก่เห็นมีขายเต็มไปหมดเลย <laughs>